และไอ้วลีที่ว่าอะไรวลีเด็ด ความจริงพูดหลายครั้งไม่ต้องเหมือนกันเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับมันไม่มีใครอบรมสั่งสอนลุงพลเลยมันมีแต่คนเชียร์ นะจะกินเงินลุงพลอย่างเดียว มันต้องเตือนนะครับความจริงเนี่ยนะมันมีสิ่งเดียวครับ พูดกี่ครั้งก็ต้องเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าความจริงพูดหลายครั้ง ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันลุงพลไม่น่าพูดคำนี้เลยครับคำนี้ก็เป็นคำหนึ่งที่ทำให้ลุงพลต้องติดคุกติดตาราง นะครับ ผมเนี่ยรักลุงพลมากนี่ขนาดเมาขนาดนี้2 ขวดนะเนี่ย นะบอกเลยนะครับ ใครเป็นคนบอกให้ลุงพลพูดครับความจริงพูดหลายๆครั้งไม่ต้องเหมือนกันเพราะมันไม่ใช่บทสวดมนต์ อันนี้แหละครับเขาจะมองว่าลุงพลน่ะเป็นคนกระล่อนหรือเปล่า ติดคุกก็เพราะอย่างนี้แหละครับเพราะความจริง พูดหลายครั้งไม่ต้องเหมือนกันเนี่ยแม่งก็ติดคุกกันสิครับ มีปัญหาโทรไปหาครูปรีชาครับจุกรู ปรีชาเนี่ยสนิทกับผมมากนะ ความจริงคือความจริง ความจริงคือปรีชาไม่ได้ซื้อหวยกับปรีชาเลยแพ้ก็ดี นี่นะครับผมพูดตอนเมาเลยนะครับจะบอกนะ เราต้องพูดความจริงครับลุงพลก็ถ้าอยากจะสู้คดีนะแต่ถ้าเราไปฆ่าน้องชมพู่ตายก็รับสาภาพไปเถอะบอกกันเถอะ หนักจะได้เป็นเบาติดคุกแค่20 ปี20 ปีก็20 ปีก็2 ปีก็ติดคุกแค่เท่าไหร่1 ใน 3ก็จบแล้วเดี๋ยวก็ออกมาก็มานั่งร้องเพลงเต่างอยได้ต่อ ทำผิดจริงรับสาภาพแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำสู้แม่งไปเลยตายหาตายโหงไปเลยนะครับเลือกเอา นี่ขนาด2 ขวดยังได้ขนาดนี้ จุกรู จุกรู นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปลุงพลจะสู้คดีลุงพลต้องคิดดีๆนะครับ คิดดีๆนะครับคนติดคุกคือเราไม่ใช่ทนายทนายเนี่ยนะ แพ้ชนะรวย ผมบอกแค่นี้ แพ้ชนะทนายก็รวยแต่เราติดคุก หลายคดีเนี่ยว่าใครทำผิดนะไปเจอบางทีทนายยุนะสู้แม่งเข้าไปประหารชีวิตไอ้ชิบหายทนายรวยเราโดนประหาร นะครับ นะ ลุงพลเนี่ยผมเชื่อลุงพลฟังอยู่นะ ลุงพลต้องรู้ว่าลุงพลทำผิดจริงหรือเปล่านะครับและลุงพลอย่าไปสู้นะครับว่าหมา ปลาส้มทำให้น้องชมพู่ตายศาลไม่ได้หยิบยกมาเลยแสดงให้เห็นว่าประเด็นต่อสู้นี่เป็นเรื่องที่ไร้สาระเพราะศาลไม่ได้หยิบยกเลยครับ ถ้าลุงพลอยากจะชนะคดีนะครับต้องตอบคำถามไม่ได้ว่าทำไมพ่อแบมถึงยืนยันว่าลุงเห็นลุงพลอยู่ตรง สวนยางพารา ลุงพลต้องตอบให้ได้นะครับว่า พ่อแบมเห็นลุงพลอยู่ที่สวนยางพาราชุกรู ว่า พ่อแบมไม่เห็นจริง ถ้าต่อสู้ได้ลุงพลก็ชนะแต่ต่อสู้ไม่ได้ลุงพลก็ติดคุกครับ ประหารชีวิตรออยู่นะครับ ลุงพลต้องโดนประหารชีวิตผมจะเล่าขั้นตอนการประหารชีวิตให้ลุงพลฟังนะเขาจะเอายาพิษมาแล้วเขาก็ให้ลุงพลเนี่ย นะเขาจะถามลุงพลว่าก่อนตายอยากกินอาหารอะไรครับลุงพล หลังจากนั้นก็นิมนต์พระมาสวด แล้วก็จะให้ไปนอนบนเตียงพอนอนบนเตียงเสร็จแล้วเขาจะฉีดยาพิษเข้าไปทีละเข็ม นะครับแล้วลุงพลก็จะค่อยๆตายถ้าสมมุติว่าลุงพลโดนประหารนะ ลุงพลเคยดูหนังหลัง นะครับเพราะฉะนั้นลุงพลต้องตอบให้ได้ว่า พ่อแบมโกหกอย่างไรอะไรต่างถ้าเกิดไม่สามารถแก้ได้ลุงพลก็ติดคุกครับเชื่อผมครับอย่าไปโทษปลาส้มเลยสงสารปลาส้มผมเนี่ยเป็นคนรักหมา จุกรู จุกรูเชื่อผมนะครับลุงพลครับ ผมรักลุงพลเท่าฟ้าแต่ว่าลุงพลครับถ้าเราความผิดจริงก็รับสารภาพแต่ถ้าไม่ผิดจริงก็สู้แม่งไปเลยครับ ประหาร ถ้าแพ้ประหารชนะยกฟ้อง คนติดคุกคือเราไม่ใช่ทนาย นะครับ เชื่อผมผมเห็นมาเยอะแล้วอาชีพผมเนี่ย38 ปีเนี่ย แพ้ชนะทนายรวย ลูกความประหาร ลุงพลต้องแก้ให้ได้ว่าพ่อแบมเนี่ยไม่ได้เห็นลุงพล ถ้าแก้ไม่ได้ลุงพลก็ติดคุกครับนอนคุกสบายครับ หรือแม่ก็โดนประหารชีวิตเพราะแม่น้องชมพู่แหล่งข่าวผมได้ทราบมาแม่น้องชมพู่เขาบอกยังไงไงต้องเอาลุงพลประหารชีวิตเพราะปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะอาจจะพาลูกคนอื่นไปอีก นะครับ เข้าใจนะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ นะ เรื่องต่อมาเรื่องเส้นผมครับลุงพลต้องสู้ให้ได้ว่าเส้นผมเนี่ยเส้นเดียวกันเนี่ย ท่อนหนึ่งอยู่ที่ศพอีกท่อนหนึ่งอยู่ที่รถ ลุงพลต้องต่อสู้ให้ได้ว่ามันไม่ใช่เส้นเดียวกันจุกรูถ้าลุงพลสู้ไม่ได้ลุงพลก็ติดคุกอีกครับ ต้องต่อสู้ให้ได้ นะว่ามันไม่ใช่เส้นเดียวกันนะลุงพลไม่ใช่เป็นคนเอามีดไปตัดผมเพราะองศาแม่งเป๊ะเลยอ่ะ เป๊ะเลยครับองศาเนี่ยครับ องศาในการตัดนี่แม่งเป๊ะศาลก็ถึงจำคุกลุงพลอ่ะ เขาจัดให้เลย20 ปีอ่ะลุงพลเข้าใจไหมครับลุงพลต้องต่อสู้ให้ได้ว่าเส้นผมที่อยู่ในรถกับเส้นผมที่อยู่ที่ศพมันไม่ใช่เส้นเดียวกันลุงพลมีปัญญาไหมล่ะทนายลุงมีปัญญาไหม ถ้ามีปัญญาก็ชนะแต่ถ้าไม่มีปัญญาก็จบ การอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาเนี่ยต่อศาลอุทธรณ์ภาค 4เนี่ย ต้องแก้ประเด็นที่เขาตัดสินนะครับไม่ใช่ว่าพอบอกว่า หมาพาน้องชมพู่ไปขึ้นเขานะ ถ้าลุงพลสู้แบบนี้นะเตรียมเลยครับประหารชีวิต นะครับ ประหารชีวิตนะ ต้องแก้ให้ได้ว่าเส้นผมไม่ใช่เส้นเดียวกัน ลุงพลต้องฟังให้เข้าใจนะว่าศาลเขาตัดสินว่าไงแล้วแก้เชื่อผมเถอะครับ นะ เชื่อผมถ้าแก้ได้ลุงพลก็รอดไม่ต้องโดนประหารชีวิต แล้วแม่น้องชมพู่เนี่ยฟังจากการให้สัมภาษณ์และแหล่งข่าวใช่ไหมเขาต้องการที่จะประหารชีวิตลุงพลอย่างเดียวเลยต้องการให้ตายอ่ะพูดง่าย พอตายเสร็จแล้วใครจะดูแลพญานาคใครจะดูแล FC ล่ะลุง พญานาคก็โอ้แย่เลยนะวังพญานาคของลุงนะ8 ไร่บ้าน5 ล้านเนี่ยทำไงอ่ะ ลุงต้องแบบสู้ให้มันถูกประเด็นนะครับ นะผมเนี่ยติดตามและเป็นกำลังใจให้ลุงนะถ้าลุงไม่ได้ฆ่าเด็กนะแต่ถ้าลุงฆ่าเด็กนะผมอยากให้ลุงโดนประหารชีวิตแต่ถ้าลุงไม่ฆ่าผมอยากให้ลุงยกฟ้อง ถ้าลุงไม่ได้ฆ่านะลุงต้องชนะแต่ถ้าลุงฆ่าเด็กผมอยากให้ลุงโดนประหารชีวิต เพราะอะไรเพราะการฆ่าเด็กแบบนี้ใจร้าย รูปหล่อหน้าตาดีเต่างอยแต่ถ้าฆ่าเด็กนะให้ประหารชีวิตผมไม่รู้ลุงทำหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะตอนลุงทำลุงไม่ได้บอกผมเนี่ย นะครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคดีลุงพลนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนี่พี่เดในตอนนี้กำลังจัดรายการแบบเมาสองขวด นะครับเมาสองขวดนะครับ คนเมามักจะพูดความจริง จุกรู จุกรู นะครับ ว่ากันไป สบายสบายครับ นะรายการเราแม่งกับรายการแบบนี้แหละให้ความรู้ตรงไปตรงมามีอะไรก็ตรงไปตรงมา วันนี้ก็ แม่สาวิตรีก็เดินสายออกทีวีธรรมดาครับคนชนะ ก็ต้องออกรายการ ธรรมดาแค่นั้นนะ ว่ากันไป จุกรู นะ คดีนี้ใครทำอะไรไว้แม่ก็ต้องรับกรรมรับเวรไป รวยแค่ไหนแม่ก็ต้องติดคุกโดนประหารชีวิตจบไป นะครับ ก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะพี่น้องครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทั้งแม่ชมพู่แล้วก็ลุงพลให้สู้คดีไปครับ นะสู้แต่ติดแน่ แพ้ติดนาน ก็ผมก็ไม่รู้ว่าลุงพลฆ่าหรือเปล่าแต่เนี้ยศาลก็ฟังพยานหลักฐานแล้วลุงพลเป็นคนที่พาน้องชมพู่ไปตายไม่ใช่ปลาส้ม และผมไม่อยากให้ทางลุงพลไปกล่าวหาหมาเพราะมันจะบาปกรรม ถ้าละ นะเราไม่ควรจะไปโทษหมานะครับ และประเด็นเรื่องหมาพาน้องชมพู่ไปตายในศาลก็ไม่ได้หยิบเลยยกขึ้นมาพิจารณานะเขามองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ นะพอหลังจากนี้ ศาลก็พิพากษาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนก็ต้องยึดทรัพย์สินของลุงพลนะครับถ้าแพ้คดีนะผมก็ไม่รู้ต่อไปอุทธรณ์ฎีกาลุงพลจะชนะหรือแพ้ก็แล้วแต่พยานหลักฐานแล้วแต่ศาลอุทธรณ์ ถึงแม้อธิบดีผู้พิพากษา จะเห็นแย้งก็ไม่ได้หมายความว่า ลุงพลจะชนะคดีนะถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ต่อลุงพล แต่ ไม่ได้หมายความว่าจะชนะคดีเพราะในคดีนี้ก็ลุงพลตอนนี้นอนไม่หลับหรอก20 ปีแม่งนานนะ สมมุติลุงพลติดคุกไป20 ปีแล้ว FC คิดถึงแย่เลย เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าลุงพล นะครับมันเป็นเรื่องของเวรกรรมผมก็ไม่รู้นะใครเป็นยังไงนะใครจะเชียร์ใครก็ตามสบายอ่ะแต่การที่ศาลได้ตัดสินนะครับดูจากพยานหลักฐานครับจุกรู จุกรู ดูจากพยานหลักฐานครับพี่น้องครับ นะครับ นะ ก็ค่ำคืนนี้นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายหรืออะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ โทรศัพท์มาสอบถามได้ครับ นะ เอาละครับคืนนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วครับฝันดี ราตรี สวัสดิ์จุกรู จุกรู